น้องครับผม ย่างมาทางงานบ้านเจ้าภาพบ่นี่ เขาเจ้าจุดบั้งไฟตลอดงานเลยครับ ทางนี้เป็นบั้งตะไล ทางนั้นเป็นบั้งไฟหาง ไปไสกว่า ฮะ
หยังเกาะ
สิสิไปไสสิไปไส
สวัสดีครับ
เออสวัสดี
บ่ได้ไปไสข่อยฮ้อนข่อยก็เลยมาอยู่ในรถ
ฮ้อน
แต่ว่ามานั่งข่อยนั่งอั่นงึดอยู่นี่น่ะรถคันนี้น่ะที่แรกข่อยว่าแม่นอั่น
ฮ้อนอีหลี งึดหยัง ผมก็ว่ามันรถเฮีย
ว่ามันรถแห่
เออยาวผมว่ามันรถเฮีย
อืมบัดใดแท้เป็นรถ
อันนี้รถห้องน้ำพี่น้อง นึกว่ารถเฮียจอดเล่นมาว่ามีฮอดบันไดว่าไดแท้มัน
แม่นผู้ใดมาใจดีคักแถว
ไอ้นี่หยัง
ออกรถมาให้คนขี่ใส่นี่แหม
อืม เพิ่นว่าเอาอันนี้ หลายกว่านี้เด้เพิ่นว่ารถมีแต่คันใหม่ๆเพิ่นนี่ให้คนขี่ใส่อะ
เออ บ่
อันนี้ครับรถหนังมื้อแลงครับพี่น้อง คือบ่เอามาสายเนี่ยสายอยู่ไสวานเห็นอยู่ในคลิปอะ
อยู่บ้านแหล้ว
เขาเจ้าสายอยู่นี่เมื่อคืนมืดมืดโอ้โหผมมาเบิ่งโอ้ยขึ้นฮอดของพอมอดเด้ว่าซั่นดอกมันแจ้งอยู่
ของข่อยชัดเด้
อยู่นี่บ่ชัด แต่แม่นระบบอันนี้บ่ดีล่ะคือ
แสดงว่าแสดงว่าหลอดหลอดอันนั้นมัน
บ่แบบของเจ้าเลยเนี่ยเครื่องฉายแบบของเจ้าเลย
มันสิหมดอันนั้นแล้วสวัสดีครับ
เครื่องฉายแบบของเจ้าเลยแต่แต่บ่แจ้ง
ครับ อันนั้นมันเบรกบ่อยู่
นี่ครับรถหนัง จอหนึ่งที่ สายมือแรงครับอยู่หม่องนี้ครับอยู่จุดนี้แหละครับ รถหนังครับ ฟิล์มสตาร์นี่แหละฟิล์มสตาร์ซูเปอร์บิ๊กนี่แหละครับพี่น้อง แต่หม่องนี้ มีการจุดบั้งไฟตลอด ว่ามันจุดเอาเลิกเอาไส้ซื้อว่าแมนครับบ่ได้จุดเอากันจี้เหียดครับมีฮอดกรรมการ มีฮอดกรรมการ พุ่นละฐานอยู่พุ่นครับ
แต่บั้งไฟมันก็ค่อนข้างนะครับ
ฐานอยู่พุ่นครับ
ครับที่สิเดินทางจะด้วยพี่น้องนะครับบอกไปก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้
นี่กรรมการ
พยายามนะครับทวนกลับขึ้นมาทางที่นะครับทวนกลับมาทางวัดนี่ ขอบคุณทิศทางบั้งไฟนะครับขอบคุณหลายๆ เพราะว่าทางคุณแต่ว่าทางคุณนี่สิบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าบังว่าครับมันบ่บังดอก นะครับอาจสิบังอยู่ส่วนเสี่ยวนะครับอยู่นะผมมันสิบ่บังนะครับกับเพราะว่าการเบิ่งมันสิใกล้ไกลกว่ากันนะครับ
พุ่นครับมองจุดอยู่พุ่นครับ ฐานจุดอยู่พุ่นพี่น้อง อันนั้นสิย่างไปทางฐานพุ่นพี่น้อง พี่น้องปานเอาบุญบั้งไฟพี่น้อง สุยางครับทุกอย่างทุกเนี้ยง มีบั้งไฟขายพร้อมครับ บุญใหญ่บุญสุแนวครับเอาไปเอามามีฮอดบุญบั้งไฟครับพี่น้อง
น้องนุ่งของพ่อหญิงต้องการนะนะ ทีมงาน
ในสงกรานต์เรามักบั้งไฟเสร็จแล้ว
พ่อใหญ่สุรพล พร้อมครอบครัว
เสียงพ่อใหญ่ลี่ตัวนี้ไม่เว้าอยู่นี่ไหม
พ่อแหลมพร้อมครอบครัวแล้วครับซุปเปอร์ตีพร้อมครอบครัว ได้มาจุดถวายให้ที่พ่อใหญ่ละเด้อออกปากหลายเลย สามร้อยแปดสิบกว่าพุ่น
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
โอ้ยพ่อใหญ่สงกรานต์อยู่แล้วคือจึง
เอาไปเอามามีฮอดบั้งไฟครับ
ทึ่งเฮ่ทึ่งเสยผมหน้าผากเลยเนาะ มาคักนี่พี่น้องมากมา
เอาไปเอามามีฮอดบั้งไฟพี่น้องเอ้ยเอา
คนมักธรรมดาบ่มีเงินก็ไปกวาดขอไปซื้อที่บังไฟมักกะไร
คักขนาด
บ่มีเงินเหรียญพี่น้องซื้อมาไว้เบิ่งซื่อๆเนี่ยเอามานอนไว้เฮียน มีเงินจึงไปจุดบ่มีเงินเอามานอนไว้นี้แล้วว่า ไปนำกันครับเนาะครับ ไปตลอดตลอดไปฮอดภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง
สุดยอดครับพี่น้อง
ไปเบิดเนาะครับ
เป็นบุญบั้งไฟไปพร้อมในตัวเลยสุดยอดครับ
ขอให้ได้เบิ่งได้จุด แนวเรามักเนาะครับนี่ล่ะคนเฮา ก็ได้เบิ่งแต่ยามมีชีวิตเนาะครับ ตายไปแล้วจักได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งก็ว่าไปสมมุติน้ำไปจังซั่นล่ะ
ฐานจุดอยู่นี่
เฮ็ดสมมุติน้ำกันไปเนาะครับ
บั้งไฟหลายพร้อมเลยพี่น้องบ่แม่น หน่อยๆบ้างเลยบ่แม่นจุดถวายซื่อเด้เอาไปเอามาเป็นจุด
คือจังพ่อแหลมนี่เราก็บอกได้ว่า สู้เล่นนะครับสะสอบว่าซั่น อายุกูก็หลายแล้วล่ะเจ็ดสิบหกแล้วล่ะพะนะ ไปแล้วครับเขาไปล่างอีกฝั่งนึงแล้ว บังต่อไปน่ะสิเป็น อบตแหลมก็เป็นคนล่างว่างั้นพระเยซูรพล
ครับพี่น้อง
เป็นคนล่างเนาะครับ บังไฟเป็นของซุปเปอร์ตี เป็นค่ายไม่น้องไม่ในวงการ โอ้ป้าเป้งมาเด้อนี่ป้า เพิ่งเพิ่งเขาหาวะ เพิ่งเพิ่งรถที่ได้แล้วล่ะ
หม่องว่านแหนี่ล่ะพี่น้องนี่มันจุดอยู่หม่องที่ผู้ขามาว่านแหเลยครับ
เป็นนักสู้มาราธอนนี่แหละพี่น้องไป
กำลังสิขึ้นฮ้านครับบั้งไฟ
พร้อมทีมงาน นี่ละ กำลังขึ้นฐานอยู่นี่จักสิใส่ชื่อหยังเนี่ย ของสร้างหำเนาะครับของพ่อใหญ่ไส้คนนี้ละ หมายถึงว่ากับดูแล้วสปปลาวเนาะครับ
กำลังสิขึ้นครับ
นี่ก็ใส่ใส่ท้องมาเทิงสิบเนี่ย
ไปเอามาเป็นบุญบั้งไฟไปอัตโนมัติไปเลยครับพี่น้อง <laughs> เป็นบุญบั้งไฟไปเลยบัดนี้ <laughs> นี่ครับฐานจุด ลมแห้งครับ บั้งไฟหลายพี่น้อง นี่แหละครับ ริมบึงบ้านแพงเลยพี่น้อง บั้งไฟหลาย สาย สายเพิ่น รู้จักกันเสร็จแล้วบั้งไฟ เอาบั้งไฟมาจุดเด้อฮอดมือฮอดยามเพิ่นมาเองเด้อ
ฮะ
นี่ก็นี่ก็บั้งนึงครับ
มาหาหม่องลง
นี่ก็บั้งนึงครับ
สร้างเขียวก็ไปตีไก่พูนพวกไปตีไก่
ทางพี่ก็มีครับ อุปกรณ์เสริมบั้งไฟติเห็นว่า
อุปกรณ์บั้งไฟใช่เลยค่ะเนี่ยของแท้เลยมาบริการพี่น้อง
เอ้ ย คักขนาด คักขนาดคักขนาดนี่แสดงว่าสิต้องต่อสู้กันโดนเติบอยู่หางบั้งไฟเต็มเลยพี่น้องแสดงว่าต่อสิต่อสู้กันโดนเติบอยู่นี่ครับ
ยายเจ้าเจ้าหยังนั่นแน่นั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่ตั้ง
รถแห่มาเส้นนี้บ่บูบ่น่าสิเข้ามานี่น่าสิไปเส้นหลักถนนใหญ่แล้วก็สิไปจบอยู่ประมาณวัดพุ่นล่ะพี่น้องมันยังสิไปได้มันว่ามันอันอันนี้มันถนนบ่ใหญ่เนาะเข้าในหมู่บ้านถนนบ่ใหญ่กันต้องออกเส้นหลักนี่ครับโอ้ทางพุ่นฟ้ามืดแล้วบัดนี้ซุมื้อซุเว็นผัดบ่เป็นฝนก็ได้มืดคือมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
เจ้าเคยเฮ็ดเจ้าเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ยังเฮ็ดแล้วก็
ยอด
ที่ออกมีอันไอ้ครีมก็เตรียมไว้ครีมคีบปากงัดปั๊บขึ้น
ยอดพี่น้องอลังการงานสร้างครับมีทุกอย่างในบุญมื้อนี้ครับมหกรรมรถแห่บุญบั้งไฟบุญหมอลำบุญทางพระทางพิธีกรรมศาสนากะแซวซะคักขนาดพี่น้องมันสิแม่นความบอสโจว่าบ่แล้วได้ยินแล้วว่ามาอยากเฮ็ดบุญบั้งไฟแท้ว่ามีคนถามเอาไปมาแต่ฟังข่าวรถพี่น้องผู้ขาว่าบ่พลาดดอก <laughs> เอาไปมาสิมีอีหลีแหละบุญบั้งไฟเกิดขึ้นอยู่บ้านแพงนี่เพราะว่าได้ยินเพิ่นเว้าตั้งแต่สมัยพ่อสงกรานต์หลายปีแล้วล่ะว่าบ่บ่ได้มีหลายปีบ่ได้จัดหลายปีแล้วครับได้ยินบอสเราเห็นบอสเราโพสต์อยู่ว่ามีคนมาซักชวนให้เราเป็นแม่งานจัดบุญบั้งไฟโอ้มีมีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่เด้พี่น้องเขาเจ้าให้ความสนใจครับครับกำลังขนมาแซวสะบั้งไฟครับทางพี่สามสี่บั้งครับพี่น้องกำลังสิแต่งสุดยอดครับ
เอาแม่มันสิโดนไปนี่ต่อไปตั้งแต่มาดิ
บั้งไฟเอาไปเอามาค่ำมาเห็นแต่มาหลายพี่น้องครับ หลายขึ้นหลายขึ้น อันนี้ก็เซียนครับ เซียนต่างๆ ผู้ย่างผู้ต่อ เอ่อ ผู้ย่างผู้ไล่ตามกฎกติกาของมันนั่นแหละ นี่ครับบรรยากาศริมบึงบ้านแพงพี่น้อง สนามจุดบั้งไฟมื้อนี้ครับ จากบุญแจกข้าวกลายเป็นบุญบั้งไฟเลยครับ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย คุณปูน